หลังจากปีกว่าๆแล้วนะครับ หลังจากที่ได้เปลี่ยนกันสึกผานสามที่ทำจากใบโรตารี่เก่าที่ผมถอดออกมานะครับ นี่ก็ได้เวลาที่จะทำของใหม่แล้วเพราะมันสึก ก็ถือว่าใช้งานได้นานอยู่นะครับ ใช้งานนานไม่นานนี่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนไร่ที่ไถนะครับ รถไถของผมนี่ก็ไม่ได้ไถทั้งปี แต่ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าถ้าเราซื้อเหล็ก ทั่วไปเนี่ย ถึงมันจะหนานะครับ มันก็สึกง่าย มันก็จะสู้ใบโรตารี่ไม่ได้ เพราะใบโรตารี่นี่เขาเคลือบเขาชุบแข็งมา ก่อนจะทำเราก็เอามาทาบก่อนว่ามันสึกตรงไหน เอามาตรงมาตัดให้มันเข้าที่แล้วก็เชื่อม แค่นั้นเองครับง่ายๆ เสร็จแล้วก็เอาไป test ครับ จะลองไปไถสักสี่สาห้าไร่ดู กันสึกนี่ถ้าเป็นดินทรายนี่มันจะหมดไวนะครับ ไม่เหมือนดินเหนียว ดินเหนียวจะสึกช้ากว่า แล้วส่วนใหญ่นะครับไร่ของผมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินทราย มันก็จะสึกเร็วหน่อย อ่า นี่ฝนก็เพิ่งตกไปใหม่ๆครับ ไถไร่ดินทรายนี่ ถ้าฝนตกนี่มันจะ ไถง่าย อ่า ถึงจะหญ้าจะรกหน่อยก็ มันจะดีกว่าตอนไถตอนแห้งๆนะครับ ไม่งั้นนะหญ้ามันจะลูดไปเลย มันจะหนุนผาน ไถช่วงหน้าฝนนี่ก็ต้องคอยดูเมฆนะครับ ถ้าเมฆดำมืดครึ้มมานี่ก็ต้องเตรียมตัวละ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทัน ถ้าใครมีใบโรตารี่เก่าๆนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ไม่ต้องทิ้ง เอาไว้ทำพวกกันสึกหรือว่าเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นได้ครับ